สวัสดีครับพี่น้องครับ กิ่งตอนผักหวานป่า ในปัจจุบันที่ ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ ทางสวน นะฮะกำลังดำเนินการ ตอนนะครับ ล่าสุดนะฮะในปีนี้เพื่อ บริการแก่พี่น้องนะฮะที่ สั่งจองกันทั่วประเทศนะครับ นะฮะก็ขอให้พี่น้องอดใจรอนิดนึง นะครับ แล้วเราก็จะได้ กิ่งตอนผักหวานป่า ที่ได้รากนะฮะที่มีคุณภาพ ได้มาตรฐานพร้อมปลูก ดังที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ มีพี่น้องหลายท่านนะครับ ที่ ใจร้อนนะฮะผมเข้าใจดีนะครับว่าพี่น้องก็อยากได้ไปปลูก แต่ถ้าเรา นะครับ ส่งไปให้ท่านในขณะที่รากยังไม่พร้อม รากยังไม่สมบูรณ์นั้น อัตราการรอดก็จะน้อยนะครับเพราะฉะนั้น ต้องให้รากสวยงามแข็งแรงได้มาตรฐานตามที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องก็อดใจรอนิดหนึ่งใจเย็นนะครับ ปีนี้ เป็นอีกปีหนึ่งที่อากาศร้อนมากนะครับ เราก็หวังว่านะฮะฝน จะตกลงมาเป็นระยะระยะ นะครับ ต้องได้รากแบบนี้นะฮะรากที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับ รากเขาต้องสวยงาม ได้มาตรฐานแล้วก็พร้อมปลูก พี่น้องบางท่านนะฮะอาจจะยังไม่ทราบว่า กิ่งตอนผักหวานป่านั้น รากที่พร้อมที่จะนำไปปลูกนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไร นะครับ จากประสบการณ์ที่ผ่านมาเป็นเวลายาวนานนั้น ทางสวนขอชี้แจงว่า ผักหวานป่าที่ตอนออกมานั้น ไม่ใช่ว่าเราจะตัดไปให้พี่น้องเลยทันทีนะครับ ในเมื่อรากเขาออกมานั้นเราจะต้องพิจารณาว่า รากนั้น พร้อมลงดินหรือเปล่านะฮะมันจะมีช่วงจังหวะหนึ่งที่รากเขาพร้อมที่จะลงดิน และอัตราการรอดอัตราการ ที่จะไม่ตายนั้นสูงมาก พี่น้องต้องเข้าใจนิดนึง เพราะฉะนั้นผมจึงชี้แจงให้ทราบว่า ผักหวานป่าจะมีระยะหนึ่งที่รากพร้อมที่จะลงดินแล้วเราก็จะติดต่อไปยังพี่น้องที่สั่งจองไว้ ตามลำดับคิวจองนะครับ นะฮะเมื่อท่านนำไปปลูกแล้วก็จะประสบความสำเร็จ อย่างหลายๆท่านเลยนะฮะที่ ย้อนกลับมาสั่งจองต่อนะครับ บางท่านติดต่อมาวันนี้ก็อยากได้เดี๋ยวนี้เลย นะครับเราก็ไม่สามารถที่จะ ดำเนินการตามความประสงค์ของท่านได้นะครับ ต้องกราบขออภัยด้วย เนื่องจากว่าเราต้องรอให้รากเขาได้มาตรฐาน พร้อมปลูกนะฮะรากสวยงามแข็งแรงนะพี่น้องนำไปปลูกถึงจะรอช้าหน่อย แต่ก็อัตราการรอด 90-100% นะครับ ดีกว่ารากออกนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วส่งไปท่านก็จะนำไปปลูกแล้วก็จะไม่รอดเสียเงินนะครับ เสียเวลานะครับ ทู่อดใจรอนิดนึง มีพี่น้องหลายท่านเลยนะครับ ที่สั่งจองและรอนะฮะเกือบปีเลยนะฮะเกือบปี เพราะท่านสั่งจำนวนมากนะครับ สั่งจำนวนมาก แต่พี่น้องเรานั้นก็ยินดีที่จะรอนะครับ ก็กราบขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่เข้าใจทางสวนของเรานะครับ เพราะว่าตามที่เราได้ประชาสัมพันธ์ตลอดเวลาว่าพี่น้องที่นำผักหวานหรือกิ่งตอนหรือพันธุ์ต่างๆไปปลูกนั้น ทุกอย่างจะต้องได้มาตรฐานนะครับ ด้วยประสบการณ์ที่เรามีมาเป็นระยะเวลานะฮะหลายสิบปีนั้น ขอให้เชื่อใจเรานะครับ แล้วพี่น้องจะไม่ผิดหวังนะครับครับในส่วนผักหวานกิ่งตอนที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็เป็นปัจจุบันนะฮะที่เรากำลังตอนนะฮะ